สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ เขาคิดว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาตอนนี้ เขารู้สึกว่าคุณน่ะเขารู้สึกว่าคุณรักเขานะคะ รักชอบถูกใจ แล้วก็คุยกันถูกคอ เหมือนกับว่า คุณกับเขาอะพูดภาษาเดียวกัน คำว่าพูดภาษาเดียวกันไม่ได้หมายความว่าภาษาไทยกับภาษาไทย ภาษาอังกฤษกับภาษาอังกฤษอะไรแบบนี้นะ แต่มันเหมือนคนที่พูดคุยกันแล้วมันเข้าใจกันได้ง่ายๆ เหมือนเป็นคนไทป์เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบว่า ไม่ต้องพูดเยอะ แล้วมันเข้าใจ แล้วคุณก็รู้สึกว่า คุณกับเขาเป็นทีมเวิร์กที่ดี ไม่ใช่เป็นแค่แฟน ไม่ใช่เป็นแค่คนรัก แต่เป็นอะไรได้มากกว่านั้น เราเข้าขากันได้ดี ประมาณนั้นนะคะ แล้วคุณก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาให้มากไปกว่านี้ อีกขั้นหนึ่ง อีกระดับหนึ่ง อยากจะเป็นอะไรที่แน่นแฟ้นกว่านี้อ่ะ <laughs> แล้วคุณเองก็มี passion กับเขามากๆ คุณชอบเขามาก คุณถูกใจเขามาก คุณสนใจ อยากเข้าใกล้ อยาก นี่ทำไมเขาถึงมั่นอกมั่นใจขนาดนี้อ่ะ เขารู้สึกว่าแบบคุณมีความกระตือรือร้นในความสัมพันธ์นี้มากๆอะค่ะ เห็นไหม ไพ่ไม้ออกมาอีกแล้ว โอเค เขาอะคิดว่าคุณเนี่ย คุณค่อนข้างจะใจร้อนในความสัมพันธ์นี้ เหมือนคุณแบบรู้สึกว่าด้วยความที่คุณรู้สึกว่าคุณเข้ากับเขาได้ดีมากๆ แล้วคุณก็ชอบเขามากๆ คุณถูกใจเขามากๆ คุณก็เลยเหมือนอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันเร็วขึ้น ให้มันมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย แต่มันอาจจะไม่ได้ดั่งใจคุณ เขาก็รู้ตัวว่าตัวเขาเองเนี่ย อาจจะ ไม่ได้รวดเร็วดั่งใจคุณ อาจจะทำอะไรที่ขัดใจคุณไปบ้าง ทำให้คุณแบบรู้สึกว่า ไม่ได้ดั่งใจเลย ทำไมมันช้าอย่างนี้ คือใจคุณร้อนร้อนกว่าเขามาก คุณจำเป็นต้องรอเขา แล้วคุณก็ผิดหวัง ผิดหวังที่ มันช้า หรือว่า ทำไมถึงปฏิเสธ ทำไมถึงไม่เห็นด้วยกับคุณ ทำไมถึงไม่คล้อยตามคุณอะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆมันก็ไม่เชิงว่าเขาปฏิเสธคุณหรอกนะ แต่ว่ามันเหมือนกับว่า เขายังไม่พร้อมเท่ากับคุณ เขายังไม่ได้คล้อยตามคุณว่าแบบสมมุตินะ ถ้าคุณแบบบอกเขาว่า เออ ตอนนี้เราก็คุยกันมานานแล้วอะเราควรจะเป็นแฟนกันได้แบบจริงจังแล้วนะ เราควรจะคบหาจริงจัง แต่เขากลับมีความรู้สึกว่า มันควรจะรออีกสักหน่อย คือไม่ต้องรีบก็ได้ เดี๋ยวถึงเวลา อะไรอะไรมันชัดเจนมากกว่านี้ มันก็ชัดเองแหละ เออ ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ มารีบร้อนรวบรัดอะไรกันตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่คุณก็เลยมีความรู้สึกว่า แต่ไม่ใช่ว่าเขาไม่ชอบคุณ ไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ เพียงแต่ว่าตัวเขาเองอยากจะดูไปเรื่อยๆ อยากจะไปแบบช้าๆ แต่ชัวร์อะไรอย่างเงี้ย คือไม่อยากตัดสินใจรวดเร็ว เพราะตอนนี้ถามว่าชอบไหม โอเค มันชอบกันอยู่แล้วล่ะ แต่ว่ามันเหมือนเป็นความรู้สึกที่ อาจจะแบบยังใหม่ๆอยู่อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาอยากจะดูไปสักพักว่ามันจะเป็นแค่ ช่วงโปรโมชั่นหรือเปล่า เป็นแค่ passion แค่ช่วงเริ่มแรกหรือเปล่า แล้วถ้าพอมันผ่านไปนานกว่านี้ล่ะ ไอ้ความชอบความถูกใจตรงเนี้ยมันจะยังอยู่ไหม มันก็ต้องดูในระยะยาวใช่ไหมล่ะ เขาก็ไม่อยากที่จะแบบรีบร้อนอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยรู้สึกเหมือนกับว่าเขาปฏิเสธคุณ หรือเขาไม่อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ หรือเขาแบบ มีความเห็นต่าง มีความที่แบบไม่คล้อยตามคุณ ทำให้คุณต้องรอ ทำให้ทุกอย่างมันช้า ทำให้แบบมันไม่ได้ดั่งใจอะไรอย่างเงี้ย เขารู้สึกว่าคุณผิดหวังกับเขานะคะ ที่เขาปล่อยให้คุณต้องรอ แล้วเหมือนกับว่าเขาเองก็ไม่ทำอะไร คุณรู้สึกว่า มีแต่คุณคนเดียวที่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ หรือมีแค่คุณคนเดียวที่พยายามในความสัมพันธ์นี้ แต่ตัวเขาเองอ่ะกลับไม่ทำอะไรเลย เหมือนกับว่าเขาไม่อยากที่จะ สานต่อกับคุณหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เขาคิดว่าคุณเนี่ยนะคะ คือ มั่นอกมั่นใจแล้วก็ ตัดสินใจเร็วเกินไป คุณอาจจะมีความมั่นใจในตัวเองหรือว่ามั่นใจในความรู้สึกนี้มากๆแล้ว คุณชัวร์แล้วว่าคุณเนี่ย จริงจังกับเขา เหมือนคุณอาจจะคิดว่าคุณคิดมาดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวเขาเองอะรู้นะว่าคุณจริงจังแล้วก็มุ่งมั่น แล้วคุณก็จริงใจกับเขามากๆด้วย คือคุณไม่ได้ว่าแบบ ชอบเขาเล่นๆน่ะ คือคุณ เขารู้ว่ามันไม่ใช่แค่อารมณ์ชั่ววูบของคุณ ถึงคุณจะดูเหมือนใจร้อน แต่เขาก็รู้ว่าคุณน่าจะคิดมาดีแล้ว ว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา เพียงแต่ว่าตัวเขาเองต่างหากที่ยังต้องการเวลาพิสูจน์ใจตัวเอง เขาไม่ได้คลางแคลงใจว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขานะ เขาไม่ได้สงสัยในความรู้สึกของคุณเลย ไม่ได้สงสัยว่าคุณรักเขาหรือเปล่า คุณรักเขาจริงไหมอะไรอย่างเงี้ย เขาค่อนข้างที่จะมั่นใจว่า คุณรักเขา คุณจริงจังกับเขา จริงใจกับเขา แล้วก็ มุ่งมั่น <laughs> มุ่งมั่น แล้วก็ตั้งอกตั้งใจ ตั้งใจแล้วก็พยายามในความสัมพันธ์นี้มากๆ เขารู้ แล้วเขาก็ยังรู้อีกว่าคุณเนี่ย คิดไปถึงอนาคตร่วมกันกับเขา คุณอยากจะมีอนาคตร่วมกันกับเขา อยากที่จะคบกันไปแบบยาวๆ นานๆ นะคะ ไม่อยากเลิก ไม่อยากที่จะ คบกันไปแบบวันๆ แบบไม่มีความชัดเจน ไม่มีความแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณเองก็รู้สึกว่าตัวคุณพร้อมแล้วนะ ที่จะเดินไปข้างหน้ากับเขา แต่ว่า ทำไมเป็นเขาที่ เหมือนไม่อยากที่จะเดินไปพร้อมกับคุณ บางครั้งมันก็เลยทำให้คุณอะรู้สึกแย่ ทำให้คุณรู้สึก เศร้า หรือหงุดหงิดใจนะคะ แต่เขาก็รู้ว่าถึงอย่างนั้นเนี่ย ถึงคุณจะงอนเขาบ้าง ไม่พอใจเขาบ้าง แต่คุณก็ยังรักเขาอยู่ดี แล้วคุณก็ยังคงจะรอเขา คุณก็ยังไม่ได้คิดที่จะยอมแพ้หรือว่าหันหลังให้กับเขา ล้มเลิกความตั้งใจหรือว่าทิ้งความสัมพันธ์นี้ไป เขาก็ยังเชื่อว่าคุณยังมีความหวังกับเขาอยู่ แล้วก็ ยัง ยังคาดหวังว่าไอ้ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะประสบความสำเร็จ เราจะได้ลงเอยกันอะไรอย่างเงี้ย นะคะ โอเค ก็ประมาณนี้ ไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาคิดเนี่ยถูกหรือเปล่า หรือเขาคิดไปเอง หรือเขามั่นหน้า <laughs> โอเค จบการอ่านไพ่นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ